สวัสดีครับสวัสดี พี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่เป็นวันที่สองนะพี่น้อง อยู่ที่เดิมครับ ทีแรกว่าจะย้ายพื้นที่นะฮะ แต่ว่า ดูไปแล้วที่ลงที่เล่นก็ไม่ค่อยมีนะ ก็เลย ไม่ได้ย้ายนะครับ ก็ก็ย้ายอยู่ฮะไปแล้วครับแต่ว่ากลับมาคืนนะ แล้วก็อยู่วันนี้น่าจะได้กลับนะครับ วันนี้น่าจะได้กลับ ก็อยู่ที่เก่าฮะ เช้าก็ กลับประมาณน่าจะสายๆนิดนึงนะครับ น้ำขึ้นสูงว่าวันนี้ เมื่อวานขึ้น เมื่อวานไม่สูงขนาดนี้นะ วันนี้ขึ้นสูงครับ มาด้านบนนะ ก็เมื่อวานรู้สึกว่าคนก็จะมีเล่นเยอะเหมือนกันนะครับวัน วันนี้ก็ ไม่รู้ว่าจะ พากันกิน ร้านอาหารด้วยหรือเปล่า หรือว่าจะกลับเลยกี่โมงยังไม่รู้นะฮะ นี่ครับ วันเริ่มขึ้นแล้วนะฮะ ตอนเช้าๆยังไม่มีคนเอ่อ ยังไม่ค่อยมีคนออกมานะครับต้องสายๆนะฮะ โอ้ เอ๊แสดงว่า ชอบเล่นบอลนะเนี่ยตัวเล็กเนี่ย ไปไหน
ยัง
เล่นดอก ยังคลื่นแรงเหมือนกันนะครับ สุดหูสุดตาเลยนะครับทะเล วันนี้ด้านบนก็ อ่าเมื่อคืนน่าจะพัดขึ้นมาสูงนะฮะ เนี่ย เห็นไหมเป็นรอยเอ่อ รอยน้ำนะครับ พัดขึ้นมาสูงกัน เสาร์อาทิตย์คนก็เริ่มเข้าลงเริ่มลง เริ่ม ลงมาเล่นกันบ้างนะฮะ แต่ ถามไถ่ทางร้านเวลาวัน อ่า จันทร์ถึงศุกร์นี่แทบจะไม่มีฮะ เพราะเสาร์อาทิตย์ก็พาลูกพาหลานมาเล่นนะฮะ
กลับบ้านมันเช้าบ่
สายๆใช่ไหม
หาเที่ยงเลย
เดินเล่นไปทางโน้นนะฮะ
ฮะ มันจะไปอยู่ท่าเล่นน้ำอยู่
อ่ะ นี่เขาก็อ่าเป็นสระ สระว่ายน้ำนะครับ แล้วก็ตกแต่ง ทำเป็นตรงนี้เป็นทางเดิน สระว่ายน้ำที่พากันเล่นเมื่อคืนนะ ห้องเช่า ห้องก็ราคา แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เตียงที่นั่งที่นอนนะฮะ ริมทะเลจะแพงสุดนะครับ ตัวริมทะเล ตะวันขึ้นฝั่งนี้นะครับ คล้ายๆใกล้ๆใกล้ๆบ้านเรานะบ้านเราก็ขึ้นฝั่งนี้ นี่เข้ามาที่ห้องแล้วนะพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ อ่าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ